สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทีม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อ้าว จับโป๊ะ เพื่อนสาวคนสนิทของสมพรกันต่อ เพื่อนสาวจะรู้ไหมหนอ สมพรพูดลับหลัง อีนี่มันผีบ้า อย่าไปสนใจมันเลย สมพรนี่ก็เหลือเกินเนาะ ต่อหน้าบอกเป็นห่วง จิตใจมาดามลาเต้ ลับหลังด่ายับ โกหกปกปิด กระทั่งเรื่องเฟซบุ๊ก ก่อนหน้านี้เคยใช้เฟซนี้นะคะ มาดามลาเต้ ปัญจรัตน์ แต่ปิดไปแล้ว ตอนโดนขุดหนักๆ
I don't have the Facebook name, sorry นะจ๊ะ Have only แฉสิเพจนะคะ เพจแฉสิ Facebook แฉสินะคะ ถ้า private Facebook ไม่มีค่ะ มีแต่เพจของ FC นะจ๊ะ แฉสินะคะ แฉสิ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คงมีเยอะ จนลืมครับ ป้าบุหลัน ป้ายานบานตะไทยได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ที่หาก็ตรง3เฟซเก่าที่โดนขุด จนไปถึงอีเกตดันลืมรหัส เข้าไปจัดการลบทิ้งไม่ได้ เลยกลายเป็นขุมทรัพย์ที่ทุกคนต้องไปขุดคุยประวัติได้ทุกดอก คนถัดไปบอกว่า Facebook ชื่อพญายมทูตไม่เห็นแล้วนะคะ เขาบล็อกหนูไปแล้ววายวายเป็นมาดามเคยเป็นทีมงานทนายสมก.ด้วยเหรอ เพื่อนสมพรที่ตำแหน่งไม่เบาเลยนะ ท่านสมก็เข้าใจเลือกคบคนจริงๆเลยนะ ดีๆศีลเสมอกันทั้งนั้นเลย ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ทนายเคยการันตีว่าเป็นคนที่ผมไว้ใจมาก คนถัดไปบอกว่า ทนายคนนี้ปากพูดไวมาก สมองไหลลื่นเป็นปลาไหลคำพูดเริ่มเชื่อถือไม่ได้แล้วค่ะ อะไรจริงอะไรเท็จ เริ่มจะเป็นเด็กเลี้ยงแพะอีกคน เห็นใครดีรีบเข้าหาพอมีเรื่องไม่ดีขึ้นมา บอกไม่เคยรู้จักไม่สนิทเอาตัวรอด เหมือนคนหน้าไหว้หลังหลอกยังไง ชอบกล จากสาวบ้านทุ่งผันตัวมาเป็นลูกน้องคลินิก อัปเกรดเป็นพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพต่อมาเป็นเมียฝรั่งมหาเศรษฐีและเลื่อนขั้นมาเป็นอภิริยาทูต และไต่เต้า หน้าจอเป็นมาดามลูกท่านหญิงสถานะปัจจุบันผู้ต้องหาหนีหมายจับว่าที่ นายหญิง ศศิพร ฮ่าฮ่าฮ่า กล้าลงมาซื้อของกินอย่างคะ ท่านพิริยาทูตฮ่าฮ่าฮ่า ปากยังดีแสดงว่าแรง หนีก็ยังดีอยู่ เอาให้สุดนะเกตนะ วึงขาดอาชีพหนึ่งไปก่อนเป็นเมียฝรั่งฮ่าฮ่าฮ่า ป้าบุหลันตามยิ่งกว่าเงา จะดูว่า อีหมาดำจะแถไปถึงดาวดวงไหน โกหกเก่งแท้เก่งจัดให้หนัก เดือนนี้ยกให้มาดามไปเลยค่ะ สำเนียงภาษาอังกฤษ คนที่โตจากเมืองนอกสรุปว่าต่างคนต่างนินทาลับหลังกันสินะคนแบบเดียวกันสินะถึงคบกันได้ โป๊ะแล้วโป๊ะอีก ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงที่ออกมาทำโป๊ะ ให้เขาจับได้ตลอด วีระยอว่าเติบโตที่ต่างประเทศเลยพูดภาษาอังกฤษใหญ่แต่ฟังแล้วอนาถจิต เกตเอ๋ยจะไปในทิศทางไหนเขาก็ดักหมด จนมุมอะเธอฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางชมรมเหยื่ออีเกตกันต่อนะคะ โดยคุณวึงแหวงได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม โดยมีข้อความว่า มาดูความระยำต่ำช้าของผู้คน ที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้ชัยพลคนดี โดยการยกตน ว่าศีลสูงชี้หน้าด่ากราด ให้ร้ายและปรักปรำคนอื่นได้อย่างไม่ละอายกล่าวร้ายแม้กระทั่งเด็กเอาการตายเด็กมาล้อเลียนทำคอนเทนต์ทำร้ายครอบครัวเขาซ้ำๆ ต้องระยำเบอร์ไหนกันชัยพลได้พิสูจน์ตัวเองตามกระบวนการอย่างเดินหน้าเชิดรับทรัพย์รับเงิน แต่พ่อแม่เขาเอาชีวิตลูกกลับคืนมาได้ไหม ตั้งสตินะคะ ใครกันแน่ ที่มีแต่ได้กับได้ อุ้มชูมิจฉาชีพ ตั้งขบวนการมากอบโกย เป็นล่ำเป็นสัน ลองมองย้อนกลับไปนะคะว่า ถ้าเป็นครอบครัว เราจะรู้สึกยังไง หยุด ดัดจริต ยุติธรรมเหอะ ขยะแขยง
ลูกคุณเนี่ย ตอน 7:30 ถึง 9 โมงน้อง สะดุ้งสะดิ้งกระตุ้งกระติ้งเนี่ยอีกหน่อยนะระวังคำเตือนพาไปทำหมันหรือฉีดวัคซีนดีๆนะจ๊ะคุณแม่สารเลวขนาดลูกหายตายหามึงยังบอกเวลาลูกหายไม่แน่นอนไม่ชัดเจนพ่อใส่เสื้อสีอะไรมึงก็กลัวพ่อหลุดลูกหลุดนะจ๊ะก็ไม่ให้เขาสัมภาษณ์ไม่ให้เขาพูดอะไรมึงนี่สารเลวได้ใจจริงๆวันหลังพาน้องไปทำไปฉีดยาคุมกำเนิดหรือไม่ก็ไปฝังเข็มหรือไปทำหมันไว้นะจ๊ะเดี๋ยวมันจะติดสัตว์ก่อนเวลาอันควรเพราะมีคุณแม่สารเลวแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะคะเอาใหม่นะเสียงน้องมาน้องเตรียมมาแล้วน้องวันนี้วันพระด้วยน้องมาสะกิดโอ๊ยขนคิง stand up นะคะ น้องเขาบอกว่า อีแม่อีแม่อีแม่ค่อยหนาวอีแม่เอาผมค่อยไปเฮ็ดหยัง อีแม่ผมค่อยผมน่องผมน่อง อีแม่อย่าเอาผมน่องไป มันน่องหนูผมน่องนะ น่องเจ็บน่องเจ็บน่องหนาว น่องหนาวอีแม่อีแม่ เห็นไหมน้องเขาจะเรียกอย่างเงี้ย
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไม่ผูกพันกันทางสายเลือดแต่ผูกพันจากจิตสำนึก ต่ำตม พลแต่เลือกคบคนประเภทนี้ ช่างหน้าขันทำเป็นมาเรียกร้องหากำลังใจหาความยุติธรรมให้ครอบครัวตัวเองจนลืมเห็นใจคนอื่นไม่แตกต่างกันเลยพี่สาวกับน้องสาวบ้านนี้โตมาพร้อมกันรู้ไส้รู้พุงกันหมดละ ความเห็นแก่ตัว มันมีเหมือนกัน ตักตวงเอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองให้พอเกิดสงสัยไม่ไว้ใจคนในครอบครัวจนเกิดเรื่องวุ่นวายมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้หญิงคนนี้นับวันยิ่งต่ำตม จิตใจ มันคือสัตว์นรกจริงๆวึงฝากไข่ลวกปลาท่องโกไปให้มันด้วย สาละเลวจริงๆ อีเกตแต่เป็นมึงนะ ฟังดูแต่ละคำที่มันพูดออกมามันชั่วช้าขนาดไหน มันถึงพูดออกมาได้ขนาดนี้ เลวสุดจะบรรยาย ทำเสียงล้อเลียน